สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่แป้งจะมาสอนน้องๆรับของฟรีนะคะ เป็นกระบอกกินน้ำเป็นแบบ colorful ที่จะแบบไล่สีแบบนี้นะคะ เขาแจกเพียงแค่ หมื่นห้าพัน ชิ้นเท่านั้นนะคะน้องๆตอนนี้ของฟรียังเหลือเยอะอยู่ วิธีการทำก็ง่ายค่ะ เพียงแค่ ยี่สิบ นาทีเท่านั้นน้องๆก็จะได้ของฟรีชิ้นนี้ไปเลยค่ะ ซึ่งกระบอกน้ำนะคะน้องๆมันจะอยู่ที่เอวของเราบอกเลยว่าเท่มากๆ เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิม ซึ่ง map แบบนี้น้องๆจะต้องอายุบัญชีนะคะ สิบสาม ปีขึ้นไปถึงจะเข้าเล่นได้นะคะ และเมื่อน้องๆเข้ามานะคะน้องกดตรงกลางนะคะ ตามพี่แป้งมาเลยจากนั้นกดคำว่า quest ค่ะ แล้วมารูปร่มนะคะคำว่า new เนี่ยน้องๆจะเห็นว่า quest เนี่ยคือให้น้องๆเนี่ยไปที่ map นะคะ Town and City นั่นเอง แล้วให้น้องๆเนี่ย warp ไป map map หนึ่งนะคะ และต้องอยู่ใน map เป็นเวลา ยี่สิบ นาทีค่ะน้องๆถึงจะได้ของซึ่งเดี๋ยวพี่แป้งพาไปดูค่ะน้องๆว่าต้องกดตรงไหนบ้างนะคะ ถึงจะได้ ให้น้องกดตรงกลางแล้วไปรูป map นะคะด้านขวามือแล้วกด Town and City นั่นเอง จากนั้นนะคะเขาจะ warp เรามานั่นเองนะคะน้องๆแล้วก็เดินตรงมาได้เลย แล้วเลี้ยวซ้ายนะคะน้องๆจะเห็นว่ามันจะมี map สามอันอยู่ตรงนี้นะคะ ให้น้องๆเนี่ยเลือก map ไหนก็ได้นะคะ map หนึ่งนะคะ แล้วให้น้องๆเนี่ยกดเข้าไป จากนั้นน้องๆจะเห็นว่าตัวเองเนี่ยกดดาวแล้วหรือยังนะคะ กดให้ดาวให้มันเป็นสีดำนะคะน้องๆมันถึงจะผ่านจากนั้นกด play ตรงนี้นะคะ หรือกดเล่นนั่นเอง แล้วกด yes teleport ไปเลยค่ะ เมื่อมาถึงนะคะน้องๆก็ เอ เอฟ เค อยู่ใน map map นี้นะคะ ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ จับเวลาเองนะคะ ใช้มือถือจับเวลาพอถึง ยี่สิบ นาทีแล้วน้องๆก็สามารถกดออกได้ค่ะ และเมื่อน้องๆเข้า map Walmart มาใหม่นะคะ มันจะขึ้นว่า ยู จี ซี ปลดล็อกแล้วเรียบร้อย กดโอเคได้เลยค่ะ แล้วให้น้องๆนะคะ ไปที่ quest เดิมนะคะ ตอนที่เราดู quest กัน แล้วน้องๆนะคะ เลื่อนไปค่ะ หาว่าเฮ้ยที่เราทำเมื่อกี้เนี่ยคืออันไหน จากนั้นพอเจอแล้วให้น้องกดคำว่า claim item นะคะ แปลว่าน้องๆได้ของฟรีชิ้นนี้แล้วค่ะ มันจะขึ้น buy item แล้วก็สู่ Robux ให้น้องๆกดก็กดได้เลยค่ะ ก็จะได้ของฟรีชิ้นนี้ไป